คลินิกบัตรทอง มีคุณผู้ชมรายการถามมานะคะว่าคลินิกชุมชนอบอุ่นคืออะไร และผู้ที่มีบัตรทองสามารถเข้าไปใช้บริการได้หรือไม่ ได้แน่นอนค่ะ เพราะคลินิกชุมชนอบอุ่น เป็นโครงการที่สปสชดำเนินงานร่วมกับโรงพยาบาลของรัฐและเอกชน ที่เข้าร่วมโครงการบัตรประกันสุขภาพทั่วหน้าในเขตกทม เป็นสถานพยาบาลเบื้องต้น เพื่อให้บริการแก่ประชาชน โดยสังเกตได้จากสัญลักษณ์คลินิกชุมชนอบอุ่น ที่ติดตั้งอยู่ด้านหน้าสถานพยาบาลค่ะ ในส่วนของการเลือกสถานพยาบาลคลินิกชุมชนอบอุ่นนั้น คุณก็สามารถเลือกได้เมื่อยื่นขอลงทะเบียนทำบัตรทองนั่นเองค่ะ โดยจะเลือกคลินิกชุมชนอบอุ่นที่อยู่ใกล้บ้าน หรือใกล้ที่ทำงาน เพื่อความสะดวกของคุณก็ได้ค่ะ อย่าลืมสังเกตสัญลักษณ์คลินิกชุมชนอบอุ่นนะคะ เมื่อคุณมีบัตรทองก็สามารถเข้าไปใช้บริการในคลินิกชุมชนอบอุ่นที่คุณเลือกในบัตรได้ค่ะ